ยังคงไม่ค่อยชินหรอกนะ แต่ฉันยังเชื่อในโชคชะตา ว่าสักวันเราคงจะได้กลับมากันเหมือนเคย เก็บเรื่องราวไว้ก่อน เมื่อเราได้พบกัน จะเล่าให้เธอฟัง อืม คือมัน บอกไม่ถูกเหมือนแบบเหมือนแบบวันนี้มันมันมาถึงแล้วแล้วมันก็เหมือน ขอโทษทีค่ะขอโทษ
อ๋อก็ก็ เอ่อตั้งใจมากคือหลายคนอาจจะไม่เห็นเบื้องหลังที่ปั้นแบบว่าคือจริงๆเวลาทำดนตรีเวลามันคิดอะไรไม่ออกหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะมีตัวช่วย เป็นแบบแซมหรืออะไรเงี้ยมาช่วยได้แต่ว่าใน part ดนใน part เขียนเนื้อร้องอะไรเงี้ยบางทีมันแบบ มันต้องเค้นออกมาจริงๆแล้วมันมันเหนื่อยมากเลยอย่างเงี้ยก็ วันนี้ก็เสร็จแล้วอัลบั้มครับก็ฝากทุกคนด้วยครับ
ใช่ค่ะ ใช่แต่แต่ปั้นคิดว่าอัลบั้มนี้มัน มันไม่ใช่ จุดจบเนาะมันเหมือนเป็น the beginning of a new journey ของเรากับทุกๆคน
Got a ticket to the moon. No more crying over you. Shooting stars are coming through. Damn, we feel so free, zero gravity. แล้วในทันใดนั้นความมืดเริ่มครอบงำพายุโหมกระหน่ำเราออกจากมาจองจำเขาจึงสร้างกำแพงไม่ให้มันเข้ามาเป็นเรื่องราวที่ทำให้เขากล่าวไว้บังอาจท้าทายผู้มีฤทธิ์ยิ่งใหญ่ฉันโง่เขลายิ่งนักเจ้ากระต่ายที่ตรงนี้ปลอดภัยไม่พอได้ยังไงโลกมันเราจะให้จงจำจำมันเอาไว้ จะแพ้มาสู้กันพันนานา โอ้ เจ้าคิดท้าทายงูชะตา
ก็ขอบคุณมากเลยที่แวะมาวันนี้ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยจริงๆเพราะว่าตั้งใจกันมากๆ เดี๋ยวเราอยากจะขอบคุณเพิ่มเหมือนกันแต่ว่าไปฟังเพลง สดก่อนดีกว่า
ครับได้ครับ
วันนี้เป็นอะไรเนี่ยคือแบบจริงๆนะเตรียมสคริปต์มาเยอะมากเลยอะแต่ว่ามันพอพอมันมาเจอทุกๆคน ตอนนี้เหมือนคำมันแบบ หายไปจากสมองเลยอะแต่ว่า
ได้
ไม่มีอะไรนอกจากแบบขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมา แล้วก็อัลบั้มนี้จริงๆเราบอกว่าจะปล่อยตั้งแต่แบบปีสองปีที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็นี่ล่วงมาสองปีแล้วในที่สุดก็ได้ทำมันเสร็จก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่รอ แล้วก็ยังส่งกำลังใจกันมาให้เรื่อยๆ พวกคุณเป็นแรงขับเคลื่อนที่ที่ดีที่สุดของพวกเรานะคะ ขอบคุณขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณที่มาครับขอบคุณ
ขอบคุณครับและนี่คือปั้นและเบนจาก LUSS
You're a bad, bad boy, cray cray for Uzi, but I can't be so thinking about you, baby. Guess I'm a Good for you baby รอเธอไว้ให้นานกว่านั้นบอกรักเธอเป็นพันพันครั้งไว้รอวันที่เราได้กลับมาอยู่ด้วยกัน